ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆก็มาพบกับคุณครูกชพรแสงสีนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นตัวอย่างค่ะของการหาจำนวนประชากรแล้วก็ความหนาแน่นของประชากรนะคะค่ะโจทย์นะคะเด็กๆไปดูโจทย์ด้วยกันนะคะ โจทย์บอกว่าจับหนูนามาติดเครื่องหมายค่ะ หนึ่งร้อยตัว จากนั้นปล่อยนะคะไปเทาะไปในท้องนา พื้นที่ หนึ่งหมื่น ไร่ จากนั้นค่ะจับกลับมาใหม่นะคะ พบว่าทุกๆห้าร้อยตัวนะคะที่จับมาเนี่ยจะมีเครื่องหมายติดเนี่ย หนึ่งตัว นะคะ โจทย์บอกว่าจงหาจำนวนประชากรหนูทั้งหมด และความหนาแน่นของประชากรหนูนะคะ วิธีคิดค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ ใช้ จำนวนประชากรของหนูนานะคะ จากสูตรค่ะ เอ็ม หนึ่ง เท่ากับหนูนาที่ติดเครื่องหมายครั้งแรก นะคะ หนึ่งร้อยตัวได้แล้วนะคะ ว่า เอ็ม หนึ่ง ก็คือ หนึ่งร้อย ต่อไปค่ะ เอ็ม สอง ค่ะ เท่ากับหนูที่ติดเครื่องหมายที่จับได้ครั้งหลังนะคะ เนี่ยโจทย์กำหนดคือหนึ่งตัวนะคะ ต่อไปค่ะ พี สอง นะคะ เท่ากับจำนวนสัตว์ทั้งหมดที่จับได้ครั้งหลัง ทั้งที่มีเครื่องหมายติด และก็ไม่มีเครื่องหมายติดค่ะ โจทย์กำหนดนะคะ ห้าร้อยตัวนะคะ P ก็คือจำนวนประชากรหนูทั้งหมดนะคะ จากสูตรค่ะ นะคะ P เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง ที สอง หารด้วย เอ็ม สอง ค่ะ เอ็ม หนึ่ง นะคะ ก็คือ หนึ่งร้อย ที สอง นะคะ คูณกับ ห้าร้อย แล้วก็หารด้วยนะคะ เอ็ม สอง นะคะ เอ็ม สอง นะคะ ก็คือหารด้วยหนึ่ง ดังนั้นจำนวนประชากรนะคะ ก็เท่ากับ ห้าหมื่น ตัว นะคะ อันนี้คือตอบเกี่ยวกับความ จำนวนของประชากรทั้งหมดนะคะ จากนั้นค่ะ ไปหาความหนาแน่นของประชากรหนูนะคะ จากสูตรค่ะที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะ คือจำนวนหนูทั้งหมดต่อพื้นที่นะคะ ดังนั้นเนี่ยจำนวนหนูทั้งหมดที่เราหาได้ก็คือ ห้าหมื่น ตัวนะคะ หารด้วยจำนวนพื้นที่ค่ะ คือ หนึ่งหมื่น ไร่นะคะ ก็เท่ากับ ห้า ตัวต่อไร่นะคะ ซึ่งเราก็ได้คำตอบแล้วนะคะ ทีนี้การหา นะคะจำนวนของหนูทั้งหมดนะคะ เราสามารถเทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้ค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ หนูติดเครื่องหมายที่จับได้หนึ่งตัว จากหนูที่จับได้ทั้งหมด ห้าร้อย ตัว ดังนั้นเนี่ยหนูติดเครื่องหมาย หนึ่งร้อย ตัวนะคะ ตัวเนี้ยนะคะ จากหนูทั้งหมด ก็เอา ห้าร้อย นะคะ คูณกับ หนึ่งร้อย นะคะ เทียบบัญญัติไตรยางศ์อะค่ะ ร้อยคูณห้าร้อย แล้วก็เอาหนึ่งนะคะมาหาร ดังนั้นจำนวนหนูทั้งหมดก็จะได้ ห้าหมื่น ตัวนะคะ ดังนั้นถ้าใครถนัดเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้นะคะ หรือจะใช้สูตร P เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง ที สอง หารด้วย เอ็ม สอง ก็ได้นะคะ ค่ะ คุณครูขออนุญาตจบตัวอย่างไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ